โอเคครับก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับก็คลิปในวันนี้เนี่ยทุกคนผมก็จะมาบอกว่าผมได้ทำการเปิดช่องใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนั่นก็คือช่องนี้นั่นเองนะทุกคน ก่อนอื่นเลยเนี่ยทุกคนผมก็ขอบอกเลยว่าตอนนี้ผมเป็นร้อนในนะทุกคนมันก็อาจจะแบบพูดไม่ค่อยชัดหรือแบบ พูดติดๆขัดๆอะไรก็ขอทุกขออะไรวะเนี่ย <laughs> ขอโทษทุกคนด้วยนะทุกคนเพราะว่าแบบมันเป็นร้อนในแล้วมันแบบ ค่อนข้างที่จะทรมานนะสำหรับคนที่เป็นร้อนในน่าจะเข้าใจแหละเออเข้าใจผมเออโอเค ก็คลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะทุกคนก็แค่จะมาบอกว่า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเออ <coughs> เออนั่นแหละ <laughs> โอ้คลิปนี้พูดไม่ค่อยเป็นเลย ไม่ได้อัดคลิปนานนะทุกคนก็อาจจะแบบมีการพูดติดๆขัดๆบ้างนะทุกคน เอาเป็นว่าก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนผมก็มาเปิดช่องใหม่นะ ช่องเก่าก็เป็นช่องที่ผมขายไปแล้วนะทุกคน ถามว่าทำไมถึงขายแล้วก็ว่า ไม่รู้ดิเออ มันไม่ค่อยมีเวลาทำงานนะ ไม่ใช่ดิ มันไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปลงเพราะว่าช่วงนี้ผมเปิดเทอมแล้วด้วยนะ แต่ก็ใกล้จะปิดเทอมละก็จะมีเวลาทำคลิปลงให้มากขึ้น หลังๆนี้ก็ผมอาจจะแบบลงคลิปบ่อยขึ้นก็ได้นะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะก็ถ้าเกิดว่าผมพูดแบบไม่เข้าใจหรือแบบมันขัดขัดหูอะไรก็ขอโทษทุกคนด้วยนะเพราะว่าผมแบบไม่ <coughs> เพราะว่าผมพูดไม่ค่อยเก่งนะทุกคนโอเคเอาเป็นว่ากดไลค์กดติดตามให้ด้วยไปละบ๊ายบายจุ๊บมั่ว